สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ไม่อยากจะบอกท่านผู้ชมเลยนะคะ ว่าช่วงนี้พี่ปูใช้ครกกับสากคล่องมากนะคะ แล้วพี่ปูก็เลยไม่ได้ ใช้เครื่องบดแบบทันสมัยนะคะ มันเป็นเมนูต่อเนื่องนะคะ มาดูซิว่าพี่ปูจะทำอะไรพี่ปูไม่ปอกเปลือกด้วยดูสิความใจร้อนของพี่ปูนะคะพี่ปูก็ตำพอเปลือกออกแล้วพี่ปูก็มาเลือกทิ้งไปนะคะ อาจจะดังหน่อยนะคะเพราะช่วงนี้เขาเรียกว่าครัวตุงค่ะหม้อแรงดันของพี่ปูนะคะพี่ปูทำเมนูอื่นอยู่นะคะ อาจจะนอกขู่นิดนึงนะคะ แต่มันเป็น ธรรมชาตินะคะ ของการทำครัวนะคะ ที่เราก็ทำนู่นทำนี่ตั้งเตาไปนะคะ เห็นไหมคะพริกไทยที่เราตำไว้สะดวกไหมคะเวลาพี่ปูจะทำอะไรนะคะ ท่านผู้ชมคงสงสัยนะคะ ว่าพี่ปูจะทำอะไรนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือหนังปลาแซลมอนนะคะ ปกติพี่ปูก็ชุบแป้งทอดกรอบมันนะคะ ทอดเฉยๆนะคะ แต่หลังจากที่พี่ปูเคยทอดตับหมูค่ะ พี่ปูค้นพบว่าการคลุกข้าวโอ๊ตนะคะทำให้กรอบมากกว่า แล้วก็มีความมันจากข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพดีจังเลยนะคะ รักษาสุขภาพดีอย่างไร ไม่รู้ไปดูแล้วมาบอกพี่ปูด้วยกันแล้วกันนะคะ เราจะมาทำกันเลยนะคะ ในส่วนของพี่ปูนะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าการทำเมนูเนี่ยนะคะ บางทีก็ วิธีทำเดิมๆแค่เปลี่ยนวัตถุดิบนะรสชาติก็ต่างกันนะคะ เห็นไหมคะว่าหนังปลาแซลมอนเนี่ยมันจะใหญ่มากนะคะ พี่ปูก็จะมาทำให้ชิ้นพอดีพอดีนะคะ เวลาเราทำชิ้นพอดีเนี่ยนะคะ เวลาทอดมันก็จะกรอบง่ายนะคะ ยิ่งถ้าเป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะ พี่ปูบอกไปแล้วนะ ในคลิปหนึ่งว่าพี่ปูซื้อปลาแซลมอนมาตัวนี้เกือบ6 โลนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูไม่เคยทิ้งให้เสียหายนะคะ ในส่วนของปลาแซลมอนเนี่ย พี่ปูจะกินทุกส่วนค่ะ เนื้อพี่ปูก็ไว้ให้ลูกกิน พี่ปูก็กินหนังกินหัวน่าสงสารไหม เนาะ อันนี้ไม่ต้องดูมากนะคะ มันจะเบื่อ ไปทำขั้นตอนอื่นกันเลยค่ะ เมนูนี้นะคะพี่ปูจะไม่ใส่เกลือนะคะ พี่ปูจะใส่ซอส PUPUN ที่มีติดบ้านอยู่นี่แหละนะคะ ไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะมากมาย เพราะว่าแป้งทอดกรอบเนี่ยมีรสชาติอยู่แล้วอย่างที่พี่ปูบอกนะคะ ในซอสของพี่ปูก็มีน้ำมันหอยนะคะภูเขาทองฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ที่ปรุงรสไว้นะคะ แล้วพี่ปูก็เอากระเทียมพริกไทยมาคลุกไว้แค่นั้นเอง ง่ายไหมล่ะ เดี๋ยวพอเจ้าลูกชายพี่ปูตื่นมานะคะ เครื่องกระเทียมพริกไทยเนี่ยนะคะ ที่คลุกไว้กับแซลมอนเนี่ยนะคะ ก็ จะเข้ากันแล้วนะคะ หมายถึงว่ากลิ่นของเครื่องเทศนะคะ จะเข้าไปในเนื้อปลานะคะ ดับคาวแซลมอนได้เป็นอย่างดีนะคะ แถมวันนี้ก็จะต้องอร่อยกว่าการชุบแป้งทอดเฉยๆนะคะ เพราะว่ามีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ข้าวโอ๊ตเข้าไปเสริมนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ใครที่เคยดูวิธีการทำของพี่ปูแล้วนะคะ แล้วรู้แล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ส่วนสำหรับแฟนคลับรายใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็ดูไปเรื่อยพี่ปูจะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะเทโซดานะคะ โซดาแช่เย็นยิ่งเย็นเจี๊ยบๆยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าโซดาเนี่ยนะคะ จะทำให้กรอบทนกรอบนานนะคะ แต่ว่าคนที่ทำแล้วทานเลยนะคะ หมายถึงว่าทานร้อนๆเลยก็อาจจะใช้แค่เป็นน้ำเย็นธรรมดานะคะ น้ำเย็นจัดๆแล้วใส่ก้อนน้ำแข็งเข้าไปด้วยสักหน่อยนะคะ ก็กรอบเหมือนกันนะคะ เอาวิธีที่เราสะดวกอะค่ะ บางทีพี่ปูไม่มีโซดาพี่ปูก็ใช้น้ำเย็นจัดๆเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ถึงเราจะบอกว่าไว้นานกรอบนะคะ แต่เราก็อยากทานร้อนๆเหมือนกันใช่ไหมคะ ความหนืดความข้นพูดกันทุกคลิปนะคะ ถ้าใสไปมันก็จะไม่ค่อยติดพี่ปูก็จะเติมอีกหน่อยนะคะ หลังจากดูเนื้อแป้งแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ปูอยากให้เขาข้นนิดนึงเพื่อที่จะเอาไป คลุกข้าวโอ๊ตอีกทีนะคะ ในระหว่างนี้ก็พี่ปูก็จะเทน้ำมันนะคะ ใส่กระทะไว้เลยนะคะ ที่เราจะทำขั้นตอนอื่นนะคะ อย่าให้เสียเวลาค่ะ ข้าวโอ๊ตมานะคะ ไม่ช้านะคะ ใส่ทีละหน่อยนะคะ ค่อยๆคลุกไปแล้วก็จุ่มไปนะคะ จะดีกว่าการที่เราใส่เยอะๆแล้วข้าวโอ๊ตนะคะ เละแล้วเหนียวติดกัน ในระหว่างนี้เราก็มาเทสน้ำมันนะคะ ว่าร้อนหรือยังนะคะ เอาไปตะเกียบจุ่มไปนะคะ คนที่รู้แล้วก็ รู้แล้วแหละค่ะ แต่คนมาใหม่ที่ยังไม่รู้เราบอกเขาซะหน่อยนะคะ ก็น่าจะโอเคนะคะ ทีนี้พี่ปูก็จะไป เอาแซลมอนพี่ปูนะคะคลุกข้าวโอ๊ตกับคลุกแป้งมาเลยนะคะ พร้อมรบค่ะ ไปใส่ กระทะกันเลย บอกแล้วนะคะว่าน้ำมันนะคะต้องร้อนนะคะ จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ไม่มีอะไรยาก พี่ปูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่า อะไรถ้าเราลองนะคะ ครั้งแรกติดใจเราก็ทำครั้งต่อไปนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบเพราะเราติดใจในรสชาติของเขาถูกไหมคะ แต่ว่าอันไหนที่เราทำแล้วเราไม่ชอบเราก็เลิกสิคะ เราจะไปแค่นทำอยู่ทำไมล่ะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครบังคับเรานะคะ เรื่องอาหารนะคะ ลองได้ลองค่ะ อันไหนไม่ดีก็เลิก เริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูก็จะปิดคลิปเลยดีกว่านะคะ ภาพก็อาจจะเดิมๆนะคะ แต่รสชาติเปลี่ยนไปตามวัตถุดิบนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันน่าทานขนาดไหนพี่ปูก็คงจะต้องบอกว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ